ตำนานนางแตงอ่อนกับจระเข้ในอดีตนานมาแล้ว มีหญิงสาวชื่อนางแตงอ่อน เธอเป็นลูกสาวของชาวบ้านในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำโขง ด้วยความงามอันลือเลื่องและน้ำใจอันเปี่ยมล้นทำให้เธอเป็นที่รักของผู้คนในหมู่บ้าน วันหนึ่ง ขณะที่นางแตงอ่อนกำลังเก็บดอกบัวอยู่ริมน้ำ เธอได้ยินเสียงร้องของลูกสัตว์ดังมาจากกลางแม่น้ำ เมื่อเธอมองไปก็พบว่ามี ลูกจระเข้ตัวน้อยติดอยู่ในตาข่ายของชาวประมง มันพยายามดิ้นรนสุดชีวิต นางแตงอ่อนไม่ลังเลที่จะกระโดดลงไปช่วย เธอตัดตาข่ายออกและปล่อยลูกจระเข้กลับลงน้ำไป ลูกจระเข้น้อยหันกลับมามองเธอราวกับจะจดจำบุญคุณครั้งนี้ ก่อนจะว่ายหายไปกับสายน้ำ หลายวันผ่านไป ชาวบ้านเริ่มพูดถึงจระเข้ตัวใหญ่ ที่โผล่ขึ้นมาว่าอยู่ใกล้หมู่บ้าน บ้างก็ว่าเป็นลางร้าย บ้างก็ว่าเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่มีใครกล้าทำอันตรายจระเข้ตัวนี้ แม่จระเข้ซึ่งเป็นราชินีแห่งฝูงจระเข้ได้รู้เรื่องจากลูกของตนว่ามนุษย์ผู้หญิงคนหนึ่งช่วยชีวิตมันไว้ แม่จระเข้ตัดสินใจแสดงตนและไปพบกับนางแตงอ่อนในคืนหนึ่ง มันโผล่ขึ้นจากน้ำพร้อมร่างใหญ่โต นางแตงอ่อนตกใจแต่กลับไม่ได้หนี เธอกล้าที่จะเผชิญหน้าและพูดคุยกับแม่จระเข้ แม่จระเข้ประทับใจในความกล้าหาญและเมตตาของนางจึงบอกว่า จากนี้ไป เจ้าคือผู้ที่ข้าจะปกป้อง หากเจ้ามีภัย ข้าจะส่งฝูงจระเข้มาช่วยเหลือ ต่อมาในหมู่บ้านมีชายหนุ่มชื่อ ขุนอิน เป็นคนเจ้าเล่ห์และทะเยอทะยาน เขาได้ยินข่าวเรื่องความงามของนางแตงอ่อนและต้องการได้เธอมาเป็นภรรยา เขาแอบวางแผนจับตัวนางแตงอ่อน โดยใช้กลอุบายหลอกพ่อแม่ของเธอให้ยอมส่งตัวลูกสาวไป ในคืนที่ขุนอินพยายามพาตัวนางแตงอ่อนไปทางเรือ ฝูงจระเข้จำนวนมากปรากฏตัวขึ้น พวกมันล้อมเรือของขุนอินจนเขาและสมุนตกใจ เขาพยายามหนีขึ้นฝั่ง แต่จระเข้ไม่ปล่อยให้เขารอด พวกมันพลิกเรือและขุนอินถูกฝูงจระเข้ไล่จนหนีไม่เป็นท่า หลังจากเหตุการณ์นั้น ชาวบ้านต่างเชื่อว่านางแตงอ่อนเป็นผู้ที่ได้รับพรจากจระเข้ศักดิ์สิทธิ์ เธอใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและเป็นที่เคารพของผู้คนจนกระทั่งสิ้นอายุขัย ข้อคิดเพิ่มเติม 1. การทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทน อาจนำพาความช่วยเหลือกลับมาหาเราในยามยากลำบาก 2. ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ ควรตั้งอยู่บนความเมตตาและการดูแลซึ่งกันและกัน